WBO ออกคำสั่งให้ทีโอฟิโมโลเปซป้องกันแชมป์ โดยล่าสุดนั้นกุสตาโว โอลิเวรีประธาน WBO ได้ออกมาโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียว่าโลเปซต้องแสดงฝีมือต่อหน้าที่ในการชกกับผู้ชนะระหว่างแคทเทอรอลกับบาโบซาภายใน 180 วัน หลังจากการแข่งขันเพื่อยุติสถานะแชมป์ชั่วคราว และรับรองว่าจะมีแชมป์รุ่น juniorwelterweight ของ WBO เพียงคนเดียว ประธาน WBO โพสต์สำหรับทางแจ็คแคทเทอรอลและทางอาโนบาโบซาจูเนียร์พวกเขาจะขึ้นชกกันในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งผู้ชนะก็จะได้เป็นผู้ท้าชิงไฟต์บังคับของทางทีโอฟิโมโลเปซแชมป์โลกในรุ่น juniorwelterweight ของ WBO คนปัจจุบันสำหรับทีโอฟิโมโลเปซนั้น เขาเป็นนักชกในวัย 27 ปี โลเปซไม่ได้ขึ้นสังเวียนเลย นับตั้งแต่ชนะสตีฟแคทเกตเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2024 และในช่วงเวลาที่ยังมีความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขา WBO จึงสั่งให้เขาชกกับผู้ชนะระหว่างแจ็คแคทเทอรอลและทางอาโนบาโบซาจูเนียร์ภายใน 180 วัน หลังจากการแข่งขันที่โคออปไรท์อารีนาในเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนั่นเอง